สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ป้าแมวพามาดูบอนกาบของน้องส้มนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะบอนกาบ สวยๆทุกต้นเลยนะคะบอนกาบแล้วก็สีสันแตกต่างกันไปนะคะท่านผู้ชมค่ะน้องส้มแนะนำเลยค่ะ
อันนี้เป็นลูกไม้บอนกาบนะคะ มีบอนกาบถ้วยค่ะ ผสม
อันนี้เป็นถ้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ เป็นถ้วยค่ะ สวยๆเลยค่ะป้าแมวมีแข้งมี อ่าเป็นกาบใช่ค่ะ
อืมเป็นกาบเป็นกาบเนาะสวย แล้วอย่างนี้ก็สวยนะคะนี่เป็นลายเปลือกมันก้นหอยนะคะท่านผู้ชมก้นหอยแต่ก็มี มีกาบนะคะนี่นะคะกระถางเท่าไหร่นะลูก
ถ้าเป็นไซส์เล็กอย่างเงี้ยค่ะสองร้อยห้าสิบบาท
ไซส์เล็กก่อนเนาะโอ้โหไซส์เล็กก็สวยนะ
เนี่ยไซส์เล็กอย่างเงี้ยสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อืม สองร้อยห้าสิบแล้วไซส์นู้นล่ะ
อันนี้สองต้นค่ะสองต้นสามร้อยบาท
อืมสองต้นด้วย
เนี่ยค่ะสองต้นสามร้อยบาทใช่ค่ะ
สวยเป็นกาบเลย
อันนี้ก็ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่สามร้อยห้าสิบค่ะ
จ้ะใหญ่ๆเลยนะ
ไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะ
อืม ทุกไซส์เหรอไซส์ใหญ่ๆเนี่ย
ใช่ค่ะทุกไซส์เลยค่ะให้สามร้อยห้าสิบบาทเลยค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะบอนกาบใหญ่ๆนะ
มีหลายลายค่ะ
นี่นะ แล้วตัวอื่นนะลูกนู่นนู่นไอ้นู่นนู่นตั้งแม่หรือไงอย่างนั้นกระถางเบ้อเร่อเลย
มี อ๋อค่ะ ก็มาจากพวกนี้เลยค่ะ เปลี่ยนกระถาง
อ๋อ
ถ้าเปลี่ยนแล้วเขาจะโทรไวอะค่ะสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ
เท่าไหร่ อืม มันกระถางนั้นก็ขายสามร้อยห้าสิบใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ แค่เปลี่ยนกระถางดูใหญ่ขึ้นเยอะเลยค่ะป้าแมว
อืม อืมใช่ดูสวยใช่สวยๆสามร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
แล้วด้านนี้ล่ะน้องส้มนี่สวยๆเลยเนี่ยอืมสวยจังเลย
อันนั้นสะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เป็นลูกไม้ค่ะ
อืมสวยๆเลยเนาะ
เที่ยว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 ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถค่ะ
ทุกกระถางใช่ไหมลูกลูกไม้
ใช่ค่ะ สีแดงลูกไม้สองร้อยห้าสิบบาททุกกระถางเลยค่ะ
จ้ะแล้วอันนี้อะไรเนี่ยสวยจังเลยลายเขาเนี่ย
อันนี้โอ้โหลายไทยค่ะป้าแมวเป็นลูกไม้เหมือนกันค่ะ
อืม
ลูกไม้ผสม
เท่าไหร่เอ่ยกระถางละ
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะไม้เขาสร้างหัวแล้วนะคะท่านผู้ชมสามารถเอาไปทำจำนวนต่อยอดแต่มันสวยเหมือนเหมือนทศกัณฐ์เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยเนาะ แต่มันไม่ใช่อืม
เป็นลูกไม้ค่ะมันเป็นลูกไม้ แต่สวยเหมือนกันค่ะ เริ่มกัดสีแล้ว
อืมสวยมากแล้วเพชรพันล้านเลย
เพชรพันล้านหนึ่งร้อยบาทค่ะ
นี่ท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ กัดสีแล้วนะ
ใช่ค่ะกัดสีแล้ว
สวยๆแล้วชมพูทวีปเท่าไหร่คะ
ชมพูทวีปอันนั้นเป็นแม่จอมเขาค่ะ เก็บไว้ตั้งแม่อีกค่ะ
อืมค่ะมีตัวไหนคะที่แบ่งขายอีก
อ่า เดี๋ยวไปตู้อีกตู้หนึ่งค่ะ
อ่าไปค่ะ อ่าต่อมาค่ะและอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ หลวงปู่ขาวค่ะ เป็นบอนกาบเหมือนกันค่ะ
จ้ะ
ให้ที่สี่ร้อยบาทค่ะ ลดราคาใช่
จะหลวงปู่ขาวนะ
ตอนนั้นหนูขายห้าร้อยอันนี้ให้สี่ร้อยอันนี้
อืมอันนี้ล่ะ
อันนี้โคสุภโชคค่ะ วัวแดง
อืมเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ เป็นฟอร์มกอเลย
จ้ะ
ถ้าใครอยากได้นะคะ
แล้วข้างในล่ะ
อันนี้หนุมานจองถนนค่ะ
ไซส์ใหญ่เลยเท่าไหร่จ๊ะน่ะ
ไซส์แม่พันธุ์เลยค่ะ
อืม
อันนี้ไซส์แม่พันธุ์ห้าร้อยบาท มีลูกแล้วนะคะ มีลูกติดแล้วนะ
จ้ะ อืมนี่เนาะมีลูกติดแล้วห้าร้อยบาท
มาไวๆนะคะ มีแล้วมีไก่ค่ะ ไก่ตัวงาม เดี๋ยวไก่ตัวงามไปดูอีกตู้หนึ่งที่กัดสีสวยๆตัวงามค่ะ
อืมจ้ะไปไป จ้ะ
ห้าสิบบาทค่ะ
อืมสวยๆเลยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ ต้นเล็กๆอย่างนี้เดี๋ยวรอฟอร์มสวยๆก่อนค่ะ
ก็ขายกระถางสามกระถางร้อยเลยสิ
ได้เลยค่ะ ถ้าใครอยากได้สามกระถางร้อยเลยค่ะต้นเล็กๆอย่างนี้นะ
เออ นี่นะคะผู้ชมค่ะสามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะบอนสีน้องส้มนะคะ แล้วนี่อะไรหนุมานอะไรลูก
อันนั้น น่าจะเป็นหนุมานออกศึกค่ะ
เท่าไหร่คะ
เดี๋ยวรอรอฟอร์มก่อนค่ะมีมีมีที่อยู่ตรงนั้นนะคะหนึ่งร้อยบาท
ร้อย ไหน ไหนไหนหนึ่งร้อยมาดูสิลูก สหเดชะฟอร์มสวยๆอย่างนี้เท่าไหร่น้องส้ม ฟอร์ม
สหเดชะเหรอคะ
อืมฟอร์มสวยๆฟอร์มใหญ่ๆเลยเนี่ยเท่าไหร่
อันนั้นเป็นฟอร์มโกเลยค่ะ
อืมเท่าไหร่
ห้าร้อยบาทค่ะ
จ้ะแล้วไหน
เป็นเกือบสิบกว่าต้นเลยค่ะ
หนุมาน หนุมานออกศึก
หนุมาน นี่ค่ะหนุมานออกศึกนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้า
อืมหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยบาทนะออกศึกนะ จ้ะเดี๋ยวพาไปดูตู้นู้นต่อ อะไรคะเนี่ย
อันนี้มนต์สวรรค์ค่ะสามร้อยบาทค่ะ
จ้ะเท่าไหร่
มีสองกระถางเลย
อืมสวยๆเลยเนาะแล้วเศรษฐีสุพรรณล่ะ
เศรษฐีสุพรรณให้สามร้อยก็ได้ค่ะ
นี่นะคะสวยๆกัดสีแล้วนะ
ต้นนี้แอบมีลูกติดด้วยนะ
อืมแล้วมัคควานขายไหมน่ะ
มัคควาน มัคควานมีไซส์ขายอยู่ค่ะ
เท่าไหร่เอ่ยได้ขายเดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันแล้วกันปะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นเกาะเกร็ดลุ้นด่างอันนี้สวยมากนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะสวยๆหน้าสวยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ สวยๆเลยกระถางละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวพาดูนะน้องส้มเขายังไม่มานะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวพูดแทนเขาก่อนเนาะกระถางละสามร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้เป็นธาตุบางแก้วหน้าเขียวใช่ไหม
ธาตุบางแก้วหน้าเขียวค่ะใช่ค่ะ
อ้าว เท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้สามร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ
อืมแล้วต่อไปแนะนำเลยค่ะน้องส้ม
อ่า อันนี้ อันนี้จะเป็นสีบุรีรัมย์ค่ะ
จะเท่าไหร่คะ
ให้สามร้อยห้าสิบบาทเลยค่ะ
จะกำลังกัดสีเลยเนาะ
ใช่
อืมต่อไปเลยค่ะ
อันนี้ อัน อันนี้ อันนี้สุดรักค่ะ
เท่าไหร่จะไซส์ใหญ่ๆแบบเนี้ย
ให้สามร้อยห้าสิบเลยค่ะ
อืมด่างแล้วเนาะด่างทุกใบเลยสุดแล้ว
ใช่ค่ะด่างทุกใบ เปิดทุกใบค่ะ
จ้ะ
สวยๆเลยค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยด่างๆแบบเนี้ย
อันนี้คือริมขอบฟ้าค่ะ
อืมเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ริมขอบฟ้าให้ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ
อืมด่างแล้วนะเนี่ย
มันจะกัดด่างนะคะ ตัวนี้
อืมใช่ว่าแมวเห็นมันเห็นคนอื่นเขาไปเอาสวยมาก
เนี่ยค่ะ มีด่าง มีด่าง อันนี้เริ่มเชื้อด่างขึ้นแล้วเนี่ย
อืมอืมสวยสามร้อยห้าสิบ
รอลุ้นใบใหม่ค่ะ สวยๆค่ะ สามร้อยห้าสิบบาท
มาด้านนี้เลยลูก อะไรเนี่ย
อันนี้ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวขอเช็คชื่อก่อนค่ะ เพราะว่าป้ายกำกับมันหายแต่ถ้าใครถูกใจมาซื้อได้นะคะ
อืมอืม
ให้ราคาสามร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ อ่าต่อมาเลยค่ะ
อันนี้ อันนี้
เพชรสุวรรณโชติ
ใช่ค่ะ เพชรสุวรรณโชติ
เท่าไหร่จ๊ะ
เพชรสุวรรณโชติให้ไปที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
นี่นะคะสวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะเพชรสุวรรณโชติเขามีสิทธิ์ด่างนะคะไม่ใช่ไม่ด่างนะ
ใช
ราคานี้หาซื้อไม่ได้นะคะแล้วไซส์โตใหญ่สวยแล้วไม่ใช่
่
baby นะ สวยๆค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ล่ะ
อันนี้ อันนี้ทรพาค่ะ
จ้ะ
อันนี้ยังยังไม่ป้ายแต่สวยนะคะ เนี่ย
อืมทรพาสวยๆ
เริ่มป้ายแล้วค่ะเนี่ย
กระถางละ
กระถางละ สี่ร้อยค่ะ
จ้ะทรพานะคะท่านผู้ชมกระถางละสี่ร้อยนะอ่าวันนี้น้องส้มบอกลูกไม้สวยๆแบบนี้นะคะเป็นจอมทัพกระบอนม่วงผสมกันนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะใบใหญ่ๆโตๆเลยนะ
เป็นบอนเก่านะคะ
กระถางละห้าสิบบาทสวยๆทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใบใหญ่ๆต้นใหญ่ๆเลยค่ะ
อืม แล้วสีปาดสวยๆเท่าไหร่น้องส้มเนี่ยดูราคาหน่อยสิเนี่ยแบบนี้แบบนี้แบบนี้โอ้โหสวย
ไซส์เล็กร้อยห้าสิบค่ะ
ไทยเล็กกระถางแบบไหนลูกเดี๋ยวป้าแมวจิ้มผิดจิ้มถูก
นี่เลยค่ะนี่ค่ะป้าแมวนี่นี่นี่
อืมนี่นะคะร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยๆเลยนะคะ
จ้ะ อืม แล้วก็ได้ละเท่าไหร่
อันนี้สองร้อยบาทค่ะ
จะสองร้อยบาทเนาะ
แล้วสองร้อยบาทค่ะ
จ้ะ สวยๆอ่ะต่อไปค่ะอันนี้เหมือนม้ากันทกะเท่าไหร่เอ่ยเนาะนี่นะคะสวยๆนะคะสามร้อยบาทสวยมากนะมา
ไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะ
อืมสวยๆ พระปางโพยภัยเท่าไหร่น้องส้ม
พระบังโพยภัยหนึ่งร้อยบาทค่ะ
นี่นะราคาหนึ่งร้อยแล้วไซส์ใหญ่ล่ะ
ไซส์ใหญ่สองร้อยค่ะ
นี่นะคะเสียงกระซิบมาบอกสองร้อยไปเลยน้องส้มป้าแมวก็ได้ยินเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะไซส์ใหญ่สวยนะคะสองร้อยไซส์เล็กๆก็ร้อยหนึ่งถือว่าจับต้องได้นะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะ แล้วนางสวาหะล่ะน้องส้ม
นางสวาหาสามร้อยค่ะ
อืมสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเขากัดสีสวยมากเลยเนาะสามร้อยเนาะ พญาพันวังล่ะไซส์นี้สวยมากเอาไซส์ใหญ่ๆก่อนเลยเนี่ย
ให้ที่สามร้อยค่ะ
สามร้อยบาทเนาะแล้วมีสองร้อยไหมลูกมีสองร้อยไหม
มีค่ะมีไซส์เล็กลงมาหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็กัดสีแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมแต่ก็สวยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้ไซส์เล็กหน่อยแต่ว่าก็ไม่เล็กนะป้าแมวเป็นไม้บรรทัดเลย
อืม อืมใช่ใช่ ใช่ใช่สวยมากนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ
พญาพันวังนะคะท่านผู้ชมนี่ กัดสีเป็นแบบนี้เลยนะพญาพันวังค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้กัดสีเต็มๆเขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
อืม ใช่สวยมาก ต่อไปค่ะน้องส้ม อ่ะท่านผู้ชมค่ะลูกไม้สวยๆวันนี้สวยๆเลยนะคะนี่ลายสวยๆเลยทุกกระถางเลยค่ะท่านผู้ชมอันนู้นมันน่าจะแผงนะลูกไม้เนาะ
ใช่ค่ะ เป็นลูกไม้ผสมค่ะ
เท่าไหร่น้องส้มเนี่ยกระถางละ
อันนี้สองร้อยบาทค่ะป้าแมว เพราะว่าลูกไม้นี้เป็น อ่า มาแพงหน่อยตอนที่ตอนที่ผ่าแม่พันธุ์เขาแพงอะค่ะ
สวยมากเนาะ อืมสองร้อยก็ถือว่าไม่แพงนะ
ใช
มันสวยได้ไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่เบ้อเร่อเลยเนี่ย
่
อันนี้เหมือนไอ้นั้นเลยเหมือน นายจันหนวดเขี้ยว
เหมือนในจันค่ะ เป็นลูกไม้ของพวกในจันพวกอะไรผสมกันนะคะป้าแมว
อืม อืมสวยมากสวยมากทุกกระถางสองร้อยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะสองร้อยห้าสิบค่ะป้าแมว
นี่นะคะผู้ชม อ้าวเมื่อกี้บอกสองร้อย
สองร้อยได้เลยอาลดให้
สอง
ลดให้สองร้อยพอ
สองร้อยนะแล้วไอ้นี่นะสตรอเบอรี่นะ
ค่ะ สตรอเบอรี่เหรอคะ สตรอเบอรี่อันนี้ให้ร้อยห้าสิบค่ะ
อืมท่านผู้ชมรีบมานะร้อยห้าสิบป้าแมวคิดว่าหมดแน่นอนเลยสวยทุกกระถางเลยนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะสวยทุกกระถางเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
สุโขทัยนี้สามร้อยบาทค่ะ
อืมสวยมากสุโขทัยลายกัดสีเลยเนาะน้องส้ม
สวยๆเลยค่ะกัดสีแล้ว
สวยๆเลย นี่นะคะท่านผู้ชม เหลือไม่กี่กระถางแล้วนะเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
ดูแม่พันธุ์ไหมป้าแมว
ไหนไหนลูกไหน
นี่ค่ะ
โอ้โห
นี่ไงแม่พันธุ์ขอ
อืมกัดสีเต็มเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะถ้าใบยิ่งใบเขาเรียกอะไรใบยิ่งแก่ยิ่งสวยค่ะ
อืมอืมสุโขทัยเป็นบอนเก่านะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะสุโขทัยนะ กระถางละสามร้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะที่ขายกระถางละสามร้อยค่ะ
จ้ะเอาไปดูมะขวานลูกโอ้โหท่านผู้ชมค่ะเสือพานไซส์นี้สวยมากค่ะท่านผู้ชมสามกระถางสองร้อยบาทนะ
ให้ที่เจ็ดสิบบาทสามกระถางสองร้อยเลยค่ะ
อืมนี่สวยมากเลยเสือพานน้องส้ม มะขวานเท่าไหร่น้องส้มมาดูซิไหนไซส์ไหนที่ว่าร้อยห้าสิบสองร้อยตรงไหนลูก
ก็จะเป็นไซส์เล็กอะค่ะร้อยห้าสิบบาท
อืมเท่านี้นะร้อยห้าสิบเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
อันนี้เอาแต่อยากให้ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ให้เอาเป็นไซส์ใหญ่ไปเลยสองร้อยบาทเพิ่มอีกแค่ห้าสิบบาทฟอร์มมันสวยกว่ากันเยอะเลยค่ะป้าแมว
มันสวย เออ ใช่ใช่เออสวยสวย อืมอืมอืมแล้วแต่คนชอบเนาะ
ใช่ค่ะแล้วแต่เลย
สอบถามน้องส้มได้จ้ะ นี่นะคะ มะขวานต้นนี้มะขวานแผงเท่าไหร่วะเนี่ยมันมีใบเหมือนไอชาละวันเลยนะใบมันออกมาเป็นสองแฉกท่านผู้ชมนี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ป้าแมวเคยขายชาละวันไปต้นหนึ่ง หางเขาจะเป็นแบบนี้ปลายใบนะชาละวันอันนี้
อันนี้คือแผงค่ะมะขวานแผง
มะขวาน อืม เอาลูกไม้ทางนี้เท่าไหร่เนี่ยเห็นบอกว่าขายห้าสิบโลเลย
ใช่ค่ะห้าสิบบาทโลเลยค่ะป้าแมว
นี่นะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ อยากล้างตู้แล้วนะห้าสิบบาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะใหญ่ๆก็ห้าสิบบาท
ขิงข่ากำลังออกมาค่ะจะเคลียร์ตู้
นี่ นี่เป็นบอนเป็นไม้ผ่าหัวนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่ใช่ไม้เมล็ดนะเป็นไม้ผ่าหัวนะ
บางบางตัวก็เป็นเมล็ดนะคะ
อืมท่านผู้ชมค่ะป้าแมวก็สวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของน้องส้มนะคะน้องส้มบอกเบอร์ก่อน
ศูนย์เก้าเก้าค่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งค่ะ
อืม
สี่หนึ่งหกแปดค่ะ
ค่ะเดี๋ยวป้าแมวลงเบอร์ไว้ให้ท้ายคลิปอีกนะคะท่านผู้ชมสวัสดีจ้า